สวัสดีค่ะพบกับรายการฮั่วเซ่งเฮง Morning News เช้าอังคารที่ 15 ตุลาคม สัปดาห์ที่แล้วราคาทองคำปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงปลายสัปดาห์ ซึ่งก็มีปัจจัยหนุนตลาดแรงงานสหรัฐสะท้อนถึงความอ่อนแอ โดยผู้ขอรับการว่างงานเพิ่มขึ้นเป็น 258,000 ราย สูงที่สุดนับตั้งแต่วันที่ 5 สิงหาคมปี 66 ขณะที่เงินเฟ้อของสหรัฐมีแนวโน้มลดลง เงินเฟ้อ PPI ที่ประกาศวันศุกร์เพิ่มขึ้น 0% เมื่อเทียบรายเดือนน้อยกว่าตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น 0.1% ค่ะ แล้วเทียบรายปีเพิ่มขึ้น 1.8% ตัวเลขเนี้ยต่ำที่สุดในรอบ 7 เดือน แต่ตัวเลขนี้สูงกว่าตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมาเพิ่มขึ้น 1.6% นะคะ แต่ว่าก็มีแนวโน้มที่จะลดลงเพราะว่าเดือนก่อนเพิ่มขึ้น 1.9% ค่ะ สำหรับราคาทองคำเมื่อวานเริ่มมีแรงเทขายออกมา ปิดตลาดเมื่อคืน 2,648 ดอลลาร์ ลดลง 8.3 ดอลลาร์ค่ะ โดยที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นไปแตะ 2,666 ดอลลาร์ แล้วก็มีแรงเทขายออกมา ปัจจัยที่ทำให้ทองคำปรับตัวลดลง 2 ปัจจัยนะคะ ซึ่งเงินดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้นมา อันที่ 2 ก็คือตลาดอาจจะผิดหวังค่ะว่า วันเสาร์เนี่ยจีนจะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่ แต่ว่าปรากฏว่าก็ไม่ได้มีการ เปิดเผย ขนาดวงเงินนะคะที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ซึ่งตอนแรกตลาดก็คิดว่าจะประกาศวงเงินแบบสูงถึง 2.8 แสนล้านดอลลาร์ นะคะ ตรงนี้ก็เลยอาจจะทำให้มีแรงเทขายทองคำออกมา ทางด้านกองทุน SPDR ซื้อทองคำ 2.59 ตันค่ะ หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเข้าซื้อทองคำ 1.72 ตันค่ะ สำหรับวันนี้ติดตามการแถลงของผู้ว่าการเฟดวอลเลอร์แล้วก็ประธานเฟด สาขามินนีแอโปลิสนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้ทราบแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยของเฟด แล้วก็มีการประกาศตัวเลข ดัชนีการผลิตรัฐนิวยอร์กเดือนตุลาคม ตลาดประเมินว่าอาจจะออกมาไม่ดีก็คือลดลงเหลือ 3.4 จุดนะคะ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันแนวโน้มราคาทองคำคาดว่าน่าจะเคลื่อนไหวไซด์เวย์นะคะ อาจจะมีแรงเทขายออกมาบ้าง เพราะว่าก็ ปรับตัวขึ้นต่อเนื่องในช่วงปลายสัปดาห์ แนวรับ 2,640 ดอลลาร์ 2,630 ดอลลาร์ แนวต้าน 2,660 ดอลลาร์ และก็ 2,666 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับราคาทองแท่งของสมาคม เมื่อวานปรับเปลี่ยนถึง 7 ครั้ง ขายออกช่วงเย็น 41,750 บาท เพิ่มขึ้น 100 บาทค่ะ แนวรับ 41,650 บาท 41,550 บาท แนวต้าน 41,850 บาท และ 41,900 บาทค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะคะ ทองแท่ง Gold Future Gold Line Future แนะนำว่าขาย ทำกำไรออกไปก่อนดีกว่า นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวระวังว่า วันพุธจะ วันพฤหัสนะคะ จะมีการประกาศตัวเลขยอดค้าปลีก ซึ่งอาจจะออกมาแข็งแรงก็อาจจะทำให้ทองย่อตัวลงได้ นะคะสำหรับการ เก็งกำไรใน Gold Future Gold Line Future นะคะ ย่อลงมานะคะ สำหรับ Gold Future นะแนะนำรองที่ 2,640 ดอลลาร์ ตัดขาดทุน 2,630 ดอลลาร์ Gold Line Future เก็งกำไร ที่ 2,675 ดอลลาร์นะคะ เป็นจุดเข้าซื้อเก็งกำไร ตัดขาดทุน 2,665 ดอลลาร์ ส่วนเงินบาท เมื่อวานอ่อนค่าลง 13 สตางค์นะคะ 33 บาท 23 สตางค์ แนวโน้มน่าจะอ่อนค่าลงต่อนะคะ เพราะเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้น แล้วก็การประชุมกนง.ของไทยวันพุธนะคะ อาจจะไม่ได้มีการ ปรับเปลี่ยนเรื่องอัตราดอกเบี้ย เงินบาทให้แนวรับ 33 บาทค่ะ แนวต้าน 33 บาท 40 สตางค์ถึง 33 บาท 45 สตางค์ นะคะ ส่วน USD Future ก็แนวรับ 33 บาทนะคะ อาจจะใกล้เคียงกัน แล้วก็แนวต้านก็อาจจะใกล้เคียงกันค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ